การใช้ AI แทนการเลือกตั้งนะฮะมาแล้วในเมื่อ AI เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อตัดสินใจแทนมนุษย์นะ นี่เขาบอกเลยนะครับอ่าเขาบอกว่าผู้นำโลกเนี่ยผลักดันให้ใช้ AI เลือกตั้งแทนมนุษย์นะครับมาถึงขั้นนี้เลยนะ อ่าคนที่พูดเนี่ยก็เป็นอเล็กซ์โจนนะเป็นหนึ่งในคนที่เผยแพร่อ่าทฤษฎีสมคบคิดนะครับที่ถูกฟ้องจนเหมือนจะล้มละลายเลยนะก็ยังมาสร้างเรื่องอีกนะ <laughs> ยังบอกว่า อ่าทางผู้นำนะครับของ World Economic Forum นะครับ อ่ามีการแนะนำให้นะแก้ปัญหาเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยที่มันมีปัญหาของโลกเนี่ยเลือกตั้งมาแล้วไม่ได้ตามอย่างที่หวังเนี่ยให้ AI เลือกเลยนะฮะเราไม่ต้องเลือกแล้วให้ AI เลือกเลยตัดสินใจแทนเลย อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาอ้างว่าทางผู้นำของทาง World Economic Forum เป็นคนที่แนะนำนะให้ใช้ AI แทนการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยไปเลยนะครับ ซึ่งเขาอ้างมาจากไหนไปดูก่อนนะครับอันนี้มาจาก World Economic Forum จริงๆนะครับอ่าอันนี้เป็นการประชุมที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เขาจัดทุกปีแต่ที่เขาอ้างเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นออก AI ก็เพิ่งจะเริ่มตั้งต้นนะอ่า ซึ่ง ใน session เนี้ย คนที่ขึ้นมาบรรยายมีสองกันสองคนด้วยกันก็คือ Klaus Schwab นะคนนี้เป็น ผู้ก่อตั้ง World Economic Forum นั่นเองนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ Sergey Brin คนนี้เป็นผู้ก่อตั้ง Google นั่นเองนะครับ มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ คือวันนั้นบทบาทก็คือ Klaus Schwab เป็นผู้สัมภาษณ์และ Sergey Brin เป็นผู้ถูกสัมภาษณ์นะครับ เขาคุยกันถึงเรื่องของการเป็นผู้นำการประกอบการและการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นั่นเองนะซึ่งควบคุมถึงปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ด้วยนะฮะการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่คืออะไรนะเราอาจจะเคยได้ยินได้เรียนมานะการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือการใช้เครื่องจักรมาทดแทนแรงงานมนุษย์นะแต่มันมีถึงครั้งที่สี่แล้วหรือนะครับอันนี้เป็นคำที่ทาง Klaus Schwab เนี่ย คิดค้นขึ้นมาเองนะเขามีการแบ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเนี่ยออกเป็นสี่ครั้งนะครับครั้งแรกก็อย่างที่เรารู้กันก็คือการประดิษฐ์ พลังงานไอน้ำนะมาแทนแทนพลังงานของแรงงานของมนุษย์นะอันนี้ก็เกิดขึ้นในประมาณ ศตวรรษที่สิบแปดครับมาถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองก็คือเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าก็คือการคิดค้นระบบสื่อสารคมนาคมนะโทรเลขนะครับการคิดค้นรางรถไฟรวมถึงการคิดค้นไฟฟ้านั่นเองนะครับนั่นถือว่าเป็นการปฏิวัติแบบก้าวกระโดดเหมือนกันส่วนอุตสาหกรรมการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สามก็คือเกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับจนถึง ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่อันเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ อ่าเรื่องของ AI นั่นเองนี่คือตัวสำคัญเลยนะครับอันนี้เขาจะมาคุยกันประเด็นนี้นะครับ อ่า ซึ่งเนื้อหาเนี่ย นะ ที่คลิปที่แชร์เนี่ย ทาง Klaus Schwab นะครับเขาพูดก่อนว่าว่าในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ บริบทตอนนั้น เขาว่าเทคโนโลยีดิจิตอลทุกวันนี้นะครับความสามารถของ AI มันอยู่ถึงระดับ analytical power ก็คือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล ก็คือเอาข้อมูลในอดีตเนี่ยมาวิเคราะห์นะแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มจะเข้าสู่ยุคของความสามารถด้านการคาดการณ์หรือ predictive power แล้ว ก็คือนอกไม่ได้มีแต่แค่การ นำเสนอข้อมูลในอดีตเท่านั้น ยังสามารถคำนวณสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ สิ่งที่เขาบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ การวิเคราะห์แบบให้คำแนะนำเพื่อการตัดสินใจหรือ prescriptive model นั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยโอ้เรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดเลย คือ AI เนี่ยสามารถตัดสินใจแทนเราได้นั่นเองนะ อ่าซึ่งเขาก็เลยมอง ข้ามช็อตไปอีกนะครับ คือถ้ามันตัดสินใจได้ เยอะขนาดเนี้ยบางทีเราให้ AI เลือกตั้งแทนเราเลยดีไหมนะอ่าบางทีเราเลือกตั้งมาเนี่ยถูกนักการเมืองเนี่ยเนี่ยล่อลวงด้วยการ อ่าการหาเสียงเนี่ย AI เลยดีไหมถามเขาไปเลยนะว่า AI เนี่ยเลือกพรรคไหนดีกว่ากันนะก็เลยถามเซอร์เกย์บินว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะซึ่งเซอร์เกย์บินตอบกลับมาเนี่ยมองข้ามช็อตไปอีกนะ เขาก็บอกว่าในเมื่อ AI มันตัดสินใจแล้วแทนเราได้แล้วเนี่ยเราจะไปเลือกมนุษย์มาเป็นผู้นำอีกทำไมนะก็ให้ AI เรียกว่าปกครอง ประเทศไปเลยนะครับในเมื่อมันมีความสามารถในการตัดสินใจดีขนาดนั้นเราไม่จำเป็นต้องเลือก leader อีกแล้วนะอ่านี่คือเรียกว่ามองข้ามช็อตไปอีกนะครับกลายเป็นยุคแห่งเรียกว่า dystopia แบบ อนาคตไปเลยคราวนี้ใช้ AI นะปกครองประเทศกันไปเลยนะครับอันเนี้ยก็เป็นที่มาว่าคนเขาบอกว่าเนี่ยผู้นำของ World Economic Forum เนี่ยมีการ เรียกร้องนะครับให้ AI เข้ามาแทนการเลือกตั้งไปเลยในเมื่อมันตัดสินใจได้ดีกว่ามนุษย์ไปแล้วเนี่ยให้ AI เลือกไปเลยนะว่าตกลงควรจะเลือก ใครมา เป็นผู้นำประเทศหรืออย่างเซอร์กินเซอร์เกย์บินบอกเลยนะไม่ต้องให้เลือกคนแล้วในเมื่อตัดสินใจดีขนาดนั้นให้ AI ปกครองประเทศไปเลยนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ดูจากบริบทคำพูดเนี่ยถ้าเอามาแค่นี้ก็เหมือนว่าสองคนนี้พยายามจะ กดดันให้มันเกิดมีการเลือกตั้งนะโดย โดยเราไม่ต้องไปเลือกตั้งให้ AI จัดการแทนนะแต่ถ้าไปดูจริงๆเนื้อหาเขาไม่ได้โทนแบบนั้นเนี่ยคือก่อนจะพูดเนี่ย ทาง Klaus Schwab เนี่ย เขาขึ้นประโยคด้วยว่าเขากลัวนะกลัวว่าเทคโนโลยีอันเนี้ยมันทำให้นำไปสู่เรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงนั่นเองคือโทนของเขาที่พูดเนี่ยเป็นการเรียกว่า คาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตโดยการเรียกว่าเป็นตั้งสมมติฐานเท่านั้นเองนะไม่ได้บอกว่าจะมีการกดดันให้มีการใช้ AI เข้ามาแทนการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งทาง World Economic Forum เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธเลยนะว่า ทางองค์กรเนี่ยไม่ได้มีแนวคิดที่ว่าจะสนับสนุนให้มีการใช้ AI นะครับมาแทนที่การเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาคุยกันเฉยๆนะครับแต่ต้องบอกเลยว่านะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคต มันจะเป็นอย่างไรนะมันจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะให้ AI เนี่ย มาเลือกเลยนะครับเราอาจจะไม่รู้ข้อมูลเท่ามันให้ AI เลือกเลยว่าควรจะเลือกพรรคไหนดีนะครับอย่างอันนี้ผมก็ลอง เล่นๆนะครับใช้ Chat จี พี ที สามจุดห้า ที่ใครๆก็เข้าได้ไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรนะลองถามดูคำถามว่าพรรคการเมืองใดจะทำให้ประเทศไทยพัฒนามากที่สุดนะเราดูที่เขาตอบมานะ เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะแบบมันแล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนนะอ่ามันต้องมีอะไรวิเคราะห์หลายอย่างคือเขาไม่ได้ให้คำตอบแบบ เป๊ะๆมามันจะเป็นชื่อของพรรคไหนนะครับแต่อันนี้เป็น Chat จี พี ที สามจุดห้า นะถ้าเกิดเป็นรุ่นต่อไปก็ไม่แน่นะแต่ลองอีกเจ้าหนึ่งนะอีกเจ้าหนึ่งเป็นของ Bard Google Bard ดูบ้างนะแบบเบต้าเลยง่ายๆ อันนี้เขาให้คำตอบที่ค่อนข้าง ดีขึ้นมาเขาให้ประเด็นที่ต้องวิเคราะห์อยู่สามอย่างก็คืออ่าเรื่องของนโยบายมันสอดคล้องกับประชาชนหรือเปล่าผู้นำมีความรู้แค่ไหนนะครับอ่าแล้วจะได้รับความสนับสนุนจากพรรคประชาชนแค่ไหนนะอันนี้ของ Google Bard ก็อีกแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือเป็นตัวอย่างนะของ อ่าเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับของเรียกว่าเป็น Chat จี พี ที และ Google Bard นะครับ ที่เวลาถามไปไม่แน่นะอนาคตมันอาจจะให้คำตอบที่มัน ชัดเจนกว่านี้ก็ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องของการเลือกตั้งกับ AI เนี่ยนะบอกเลยปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ถึงนี้มันต้องมีบทบาทมากแน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นปีที่สามประเทศยักษ์ใหญ่ในโลกมีการจัดการเลือกตั้ง ครั้งใหญ่กันพอดีทั้งอินเดียอังกฤษและสหรัฐอเมริกานะครับ มันตรงกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะในช่วงที่ AI เนี่ยมีความ เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเยอะมากๆเนี่ยเขาจับตาเลยว่าเนี่ย AI เนี่ยมันจะมีบทบาทอย่างไรบ้างเนี่ยที่เห็นเห็นเลยก็มีการเรียกว่าใช้ AI มาปิดเบือน ข้อมูลของคู่แข่งอะไรเงี้ยโจมตีกันนะใช้ AI เนี่ยโหก่อนหน้านี้ก็เยอะไปหมดแล้วแล้วยิ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง AI มันจะพัฒนาขึ้นไปอีกเนี่ยโหรับรองเลยว่านะครับ การเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยทั้งในสามประเทศเนี่ยต้องมี ผลกระทบจาก AI ให้เห็นแน่ๆนะครับอันนี้เราต้องจับตาเลยนะ